ดูด่วนขายได้จริงหรือไม่รับซื้อเหรียญ10 บาท2สีสมเด็จพระราชินีจ่ายสดทันที 185,000 บาทใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้ต้องดูคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ
หรือไม่รับซื้อเหรียญ10 บาท2 สี
ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาท2สีครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10 บาท2สีที่มีคนประกาศรับซื้อในราคา 185,000 บาทแล้วยอดวิวโคตรสูงเลยพี่ 185,000 บาทสำหรับเหรียญ10 บาท สมเด็จพระราชินีแล้วก็เหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 ใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้ฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดีนะขอแจ้งเตือนไว้เลยใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้กดเลข1แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับ FC จากสระบุรีครับสวัสดีพี่พรชัยครับจะไปขายที่ร้านฟังให้ดีนะ10 บาท2สีแบบนี้ที่เขาประกาศรับซื้อคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตเลยครับ เขาประกาศรับซื้อในราคา 175,000 บาท เอาเป็นว่าใครมีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้กดเลข1หรือพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับพี่จ๋ากราบงามๆ FC ขอคนละ1แชร์ครับ FC ขอคนละ1แชร์วันนี้เรามาชี้แจงแถลงไขนะว่าเฮ้ย ไอเหรียญ10 บาทเนี่ยหรือว่าไอเหรียญพวกเนี้ยมันจะขายได้จริงเหรอ มันจะขายได้จริงเหรอใครมีกดเลข1มาครับใครมีกดเลข1แล้วกดหัวใจรัวๆมาสวัสดีพี่พัชราพรครับสวัสดีพี่อมรสวัสดีพี่อมรรัตน์ครับสวัสดีทุกท่านครับ10 บาทรุ่นนี้ยอดจำนวนการผลิตมากมายถึง5 ล้านเหรียญฟังให้ดีนะครับ ยอดจำนวนการผลิตมากมายถึง5 ล้านเหรียญ แต่มีเว็บเว็บหนึ่งแต่มีเพจเพจหนึ่งแต่มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับ ประกาศรับซื้อ2เหรียญเนี้ยสวัสดีพี่ตุ้มครับในราคาฟังให้ดีนะ 185,000 บาทสวัสดีพี่ลังครับจากพัทยาครับ 185,000 บาทแลกเหรียญ10 บาท2เหรียญเหรียญ10 บาทเหรียญเนี้ยเขาประกาศรับซื้อ100,000 110,000 บาท เหรียญ10เหรียญนี้ประกาศซื้อ 75,000 หรือ 85,000 นะครับใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้กดเลข1แล้วกดหัวใจรัวๆมาอธิบายทีเดียวครับเดี๋ยวจะไปแล้วราคามันสูงครับ 185,000 นะจะไปแล้วครับนะฮะอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแบบตามหน้าจอนะครับแล้วอยากจะขายนะลองติดต่อผมมา ลองติดต่อผมมาแล้วรับเงินสดทันทีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่แผนที่ตามหน้าจอของตามหน้าจอครับพระบูชาแบบนี้ครับพระย่อยแบบนี้พระย่อยพระหลักเรารับหมดเลยนะรับเช่าพระตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับรับเช่าพระตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับแล้วก็นี่คือพระคำข้าวครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงฮะอันนี้คือแบงค์ตัวอย่างที่ผมประกาศรับซื้อครับธนบัตรตามหน้าจอใบละ 3,000 ถึงใบละ 5,000 บาทนะครับธนบัตรตามหน้าจอใบละ 3,000 ถึง 5,000 บาทอย่าลืมนะครับบ้านใดมีเหรียญจีนแบบนี้ฮะเหรียญจีนเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่นะครับแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนแบบนี้เหรียญจีนอันละ3 ล้านครับ เหรียญจีนแบบนี้อันละ3 ล้านบาทเห็นไหมตามหน้าจอครับ capture ไว้ดูหากคุณพบเจอคุณนำมาขายผมได้มาเรามาดูนี่ครับ หลายหลายท่านกดเลข1มาอ่ะพี่จ๋าใครที่เป็น FC ของน้องเนี่ยตอนนี้900ท่านครับกราบงามๆแล้วขอคนละ1แชร์ ใครเป็น FC ของผมนะครับขอคนละ1แชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ผมด้วยกราบงามๆแล้วพี่จ๋าแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นด้วยเด้อมาเรามาดูครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาท2สีนะครับเหรียญ10 บาท2สีอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลต้นเรื่องก่อนอ่ะสักครู่นะ เดี๋ยวให้ดูข้อมูลต้นเรื่องก่อนนี่อ่ะเพื่อนๆพี่ดู ให้ดูข้อมูลต้นเรื่องก่อน รับซื้อเนี่ยเขาเขียนป้ายตัวเบลเลอร์เลยนะครับรับซื้อเหรียญ10รับซื้อเหรียญละ 75,000 รับซื้อเหรียญพระราชินี 110,000 คือ2เหรียญเนี่ย ประกาศรับซื้อในราคา 185,000 บาท ประกาศรับซื้อในราคา 185,000 บาท เหรียญ2อย่างนี้หลายหลายท่านมีอยู่ที่บ้านครับ สวัสดีพี่สุตพงศ์ครับพี่วงประจักษ์แชร์แล้วครับพี่อมรรัตน์แชร์แล้วครับอุ้ยมี2ท่านเองเหรอ FC ผมหายไปไหนหมดเนี่ยสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับพี่สายฝนแชร์แล้วนะครับ มาเลยจ้าสวัสดีพี่เอกชัยครับ FC จากภูเก็ตครับสวัสดีพี่ปาริชาติสวัสดีพี่สิรินภาครับสวัสดีพี่บ๊วยสถาพรครับมาขอคนละ1แชร์ครับอีก1นาทีเราจะเดินทางกันครับอีก1นาทีเราจะเดินทางกันเพื่อนๆพี่ๆอย่าลืมนะบ้านใดมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยเบญจรงค์ถ้วยลายคามกาน้ำชา ของพวกนี้หากคุณมีอยู่ที่บ้าน คุณนำมาขายแล้วได้ หรือคุณจะมีพานเงินพานกระไหลทอง หีบเงินหีบกระไหลทองแจกกงแจกกันพวกนี้ผมยินดีรับเช่าหมดเลยนะยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองครับให้ราคาดีมากกว่าโรงรับจำนำแน่นอนใครมีของพวกนี้อยู่ที่บ้านแล้วอยากจะขายเพื่อนๆพี่ๆจ๋า add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาพี่ วันนี้วันพระนะครับวันนี้เป็นวันพระนะก็บ้านใดนะครับทำความสะอาดหิ้งแล้วเจอพระพุทธรูปไซส์ใหญ่แบบนี้เจอพระพุทธรูปไซส์เล็กแบบนี้หรือว่าเจอพระเหรียญพระเนื้อผงมีแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดฟังให้ดีนะครับท่านใดมีพระเครื่องแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยฮะสาขาสี่ย่านย้ำนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านครับสวัสดีพี่มิตรครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะมาเลยจ้ะหลายๆท่านแชร์แล้วครับเอาใครมีเหรียญ10แบบนี้แชร์ไป แชร์ไปดูให้ดีครับพี่ 185,000 บาทเป็นเงินที่เยอะมากครับสำหรับเหรียญ10สมเด็จพระราชินีอ่ะเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับสมเด็จพระเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นเหรียญ10ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2550 ครับ ฟังให้ดีนะครับนี่ฮะด้านหลังจะเขียนแบบนี้เฉลิมพระชนมพรรษา75พรรษา12 สิงหาคมปีพ.ศ. 2550 เขาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ในราคา 110,000 บาท เขาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ในราคา 110,000 บาทแล้วเหรียญนี้ครับนี่คือเหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่ 9ด้านล่างจะเขียนตรงนี้ครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9พี่ฟังให้ดีนะที่เขามาประกาศซื้อเนี่ยอ่ะพี่ดูนี่ พี่ดูนี่ นี่คือราคาที่เขาประกาศซื้อผมเลยต้องรีบมาชี้แจงครับเดี๋ยววันนี้ตอบไลน์กันมันมือเลยวันนี้บอกเลยนะตอบไลน์กันมันมือเลยมันไม่เป็นความจริงนะครับรับซื้อเหรียญ10 บาทเนี่ยดูดิ 75,000 750,000แล้วมันมีเพจดังครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันมีเพจดังเอาข้อความอันนี้ไปแชร์เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ดูนะ เอาข้อความอันนี้ไปแชร์ครับ นี่พี่ดู แล้วทำให้หลายๆท่านเข้าใจผิดเนี่ยดูดิรับซื้อเหรียญ10 บาท 75,000 110,000 2 เหรียญ 180,000อ่ะซึ่งเป็นช่องของคนญี่ปุ่นผมบอกพี่ๆตรงนี้เลยนะครับเป็นช่องของคนญี่ปุ่นหรือว่าเป็นคนไทยไม่รู้แล้วใช้โปรแกรมดัดเสียงเอาเพื่อมาหลอกลวงประชาชนและเอายอดวิว ต้องใช้คำนี้แล้วนะครับเพื่อมาหลอกลวงประชาชนและเอายอดวิว พี่จ๋า เขาเนี่ยประกาศรับซื้ออย่างเงี้ยอันละ100,000เนี่ยผมเชื่อครับพี่ๆน้องๆของเราเนี่ยเข้าไปดูแน่นอนแล้วก็ไม่ศึกษาครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีหลายๆท่านครับนำเหรียญ10 บาท2 เหรียญเนี่ยจะมาขายผมในราคา180,000 ผมบอกเลยนะครับร้านผมไม่ได้รับซื้อนะครับร้านผมไม่ได้เป็นคนประกาศรับซื้อนะครับใครประกาศรับซื้อไปขายคนนั้นนะ พี่ฟังให้ดีนะครับหากเป็นหน้าผมเนี่ยประกาศรับซื้อคุณขนมาเลย คุณขนมาแต่ถ้าไม่ใช่หน้าผมผมไม่ได้รับซื้อนะครับหลายท่านบอกเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็มานะครับนี่พี่รัตดาบอกว่าไงแต่มันติดต่อไม่ได้ใช่ครับพี่มันโกหกหลอกลวงมันเอายอดวิวแท้ๆครับมันเป็นช่องของคนญี่ปุ่นมันพูดว่าไงนะ ผมอาจจะ รับซื้อเหรียญเก่าให้ราคาดีผมคงญี่ปุ่นเอาไปเก็บสะสมถ้าคุณซื้อราคาเนี้ยคุณฟังไว้เลยนะไอ้ช่องญี่ปุ่นนะ เดินทางมาที่บ้านผมเลยคุณอยากได้เหรียญอะไรแบบนั้นเหรอไม่ต้องเหรียญละแสนหรอกเหรียญแบบเนี้ยเอาอะไร20 บาทพอ เหรียญแบบเนี้ยเอาอะไร20 บาทพอ FC ของผมทั้งหลายครับอย่าโดนมิจฉาชีพเช่นไอ้บ้าเนี้ยมันหลอก อย่างเงี้ยไม่ไปด่ามันมั่งล่ะเอายอดวิวปั่นกระแสอย่างเงี้ยมันของจริงมันปั่นของจริงไอ้ผมมาซื้อจริงโดนด่าทุกวันไอ้อย่างนั้นน่ะไม่ไปด่ามันมั่งอ่ะเนี่ย2 เหรียญเนี่ย185,000มันเป็นไปได้ยังไง 185,000มันเป็นไปได้ยังไงผมถามพี่ๆหน่อย เหรียญละ20 บาทเนี่ยคุณมาขนที่ผมไปได้เลยนะหากของคุณเป็นเหรียญธรรมดานะ หากของคุณเป็นเหรียญธรรมดาเหรียญละ20แต่ถ้าเกิดของคุณเป็นแบบเนี้ยแป๊บนึงนะแต่ถ้าเกิดของคุณเป็นแบบเนี้ยอันละหมื่นอย่างเงี้ยไม่เถียง เกิดของคุณเป็นแบบเนี้ยอันละหมื่นเนี่ยผมรับซื้อไม่เถียง ดูฮะหากของคุณมีเหรียญ10 บาทดูครับแล้วอยากจะขายได้แพงๆ อยากจะขายได้อันละหมื่นขายได้อันละ20,000ทุกคนฟังให้ดีนะครับ ดูฮะดูอย่างเช่นเหรียญ10คู่นี้ครับ แบบนี้เหรียญละหมื่นของจริง แบบนี้เหรียญละ10,000 บาทของจริงดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหม ปึ๊บเห็นไหม10 บาทแบบนี้เมื่อคุณพลิกมาแล้วด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน ผมรับซื้อแบบนี้เหรียญละ10,000 บาทครับ ผมรับซื้อแบบนี้เหรียญละ10,000 บาท ใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้ติดต่อเรามาไม่ใช่แบบนี้นะครับคู่นี้185,000น่ะ พี่ผมพูดจริงนะผมได้ยินปุ๊บผมสะเทือนใจทันทีเลยจะมีพ่อแม่พี่น้องอีกหลายๆคนที่ดูคลิปของมันที่ดูคลิปของไอ้ช่องญี่ปุ่นนะ แล้วเกิดความเข้าใจผิด คลิปญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้ลงร้านมันไม่ได้ลงชื่อร้านมันไม่ได้ลงที่อยู่ไว้เลยนะครับคนเนี่ยมันก็แห่มาที่ร้านผม แล้วก็บอกว่าเนี่ยประกาศรับซื้อคลิปอยู่ติดกันเลย พี่คลิปติดกันก็ไม่ใช่คลิปเดียวกันนะรอบก่อนก็ปั่นประสาทไปทิ้งแล้วผมพูดจริงนะถ้าเจอนะ ตัดแม่งทิ้งเลยเพราะอะไรพี่ไปโกหกหลอกลวงแบบนี้มันไม่ดีครับมันสร้างความจะบอกว่าไง มันสร้างความปั่นป่วนสำหรับคนที่ชื่นชอบเหรียญมันสร้างความปั่นป่วนสำหรับคนที่ชื่นชอบของเก่านะครับเอาเป็นว่าใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ เชื่อใจผมเถอะผมไม่โกหกหลอกลวงถ้าผมประกาศรับซื้อ คุณเอามาขายผมได้ หากคุณประกาศรับซื้อคุณมาขายผมได้ครับแต่ถ้าเกิดเนี่ยอย่างเงี้ย 185,000 นะ 185,000 บาท อย่าไปหลงเชื่อครับ มันเป็นราคาที่ เกินความจริงพี่รัตดาบอกว่ามันเห็นคนไทยหลอกไปวันๆใช่ครับพี่แต่ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปผมนะผมรับประกันนะครับหากผมประกาศรับซื้อผมรับซื้อแน่นอนครับอย่างเช่นแบงค์ร้อยใบนี้ฮะ อย่างเช่นแบงค์100 บาทใบนี้ครับแบงค์100 บาทใบนี้ใบละ 3,000 นะ อ่านไม่ตอบในไลน์คือไม่ผ่านใช่ครับผมนะฮะดูนะครับ รับซื้อเหรียญ1 บาทปี61ไหมรับซื้อครับลอง add ไลน์ ID มาดูฮะแบงค์ร้อยใบนี้ครับรับซื้อใบละ 3,000 ครับ เยอะไหมล่ะพี่ เยอะไหมล่ะใครมีแบงค์100 บาทรุ่นนี้ครับรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยมอม้าสระอีครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย1ใบแบบนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ใบละ 3,000 ครับ ใครมีพิมพ์มีมา100 บาทรัชกาลที่9ครับหลายหลายท่านมีธนบัตรแบบนี้อยู่ฮะ หลายหลายท่านมีธนบัตรแบบนี้อยู่ครับอ่ะใครที่ดูอยู่นะขณะนี้นะอ่ะฟังผมก่อนนะ ใครที่ดูผมอยู่นะขณะนี้แล้วมีแบงค์เก่าครับมีแบงค์ร้อยรุ่นนี้พี่ๆหยิบขึ้นมาดูนะหยิบขึ้นมาดูนะครับแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลย100 บาทขายได้ 3,000 ครับพี่ประเทืองมีฮะ มีคนเดียวเลยเหรอสวัสดีพี่มายุรีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่มนัสครับ พี่รัตดามีพี่มิตรมีครับมาครับ1ใบแลกเงิน 3,000 นะ เรามาดูกันครับ เรามาดูกันครับสวัสดีพี่แม่ดาวเด่นครับสวัสดีพี่ธงชัยนะครับสวัสดีทุกท่านครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาพี่นิ้วอย่าอยู่ว่างๆกดไลค์รัวๆเป็นกำลังใจกันก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยช่องผมประกาศรับซื้อจริงคุณฟังให้ดีนะช่องผมประกาศรับซื้อจริงในราคาใบละ 3,000 เนี่ย ในราคาใบละ 3,000 บาทเมื่อคุณมีแบงค์100 บาทแบบนี้ครับ เมื่อคุณมีแบงค์100 บาทแบบนี้ครับคุณพลิกหน้าแล้วก็พลิกหลังดูให้ดีเมื่อคุณพบเจอแบบนี้คุณสามารถนำมาขายแล้วได้ใครไม่ซื้อ ไอ้แบงค์ซื้อร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่าน สาขาสี่ย่านคุณอุ้ยอ้ายครับอ่านไม่ตอบในไลน์คือไม่ผ่านครับนะครับขอบพระคุณครับเรามาดูครับนี่คือธนบัตร100 บาทครับรัชกาลที่9ดูให้ดีฮะ ดูให้ดีครับเมื่อคุณหยิบธนบัตรของรุ่นนี้ขึ้นมาแล้วดูให้ดีฮะดูด้านหลังครับตรงนี้จะต้องเป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะดูนะครับ ตรงนี้นะครับจะต้องเป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ใครมีติดต่อผมมานะครับใครมีติดต่อผมมาดูให้ดีครับ ของพวกนี้พบเจอแล้วเขาเอามาขายเราอยู่ทุกวันครับ ของพวกนี้พบเจอแล้วเอามาขายเราอยู่ทุกวันมาขายเราอยู่เป็นประจำครับมาแลกเงินสดได้เลยนะ ใครมีนะครับแบงค์100แบบนี้อย่านำไปใช้ ดูให้ดีก่อนศึกษาคลิปให้จบนะครับศึกษาคลิปให้ดีศึกษาคลิปให้จบแล้วคุณจะพบกับของพวกนี้ที่มันมีราคาครับคุณจะพบกับของพวกนี้ที่มันมีราคาและสามารถมันเปลี่ยนเงินได้จริง และสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าเฮ้ยไอ้แบงค์100 บาทเนี่ย มันแปลกยังไงวะมันถึงขายได้ใบละ 3,000 5,000 อ่ะดูครับ พี่กิจมนบอกว่าพี่ไปที่ร้านน้องไม่ถูกร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะครับศึกษาก่อนให้ดีศึกษาให้ดีก่อนเดินทางนะครับอย่าทึกทักเอาเองนะเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับศึกษาให้ดีก่อนเดินทางนะครับ ร้อยแบบนี้เมื่อมีหลังมีสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วด้านหน้าเป็นแบบของผมที่ตามหาเนี่ยใบละ 3,000 นะ ใบละ 3,000 บาทครับใบละ 3,000 บาทเนี่ย ดูครับใครเห็นความผิดปกติบอกผมหน่อยเดี๋ยวก็จะมีดราม่าอีกใครเห็นความผิดปกติของธนบัตร100 บาทใบนี้บอกผมหน่อยครับ 3,000 ถึง 5,000 ต่อ1ใบครับ 3,000 ถึง 5,000 ต่อ1ใบฮะ ดูนะครับใครมีอยากจะขายติดต่อผมมาสวัสดีคุณอ้อยครับรวยๆเฮงๆขอบพระคุณครับ ฮะใครมีติดต่อมาอ่ะมันแปลกยังไงพิมพ์บอกหน่อยเร็ว มันแปลกยังไงพิมพ์บอกหน่อยเร็ว มีใครเห็นมายังไม่มีใครเห็นอีกเหรอ ยังไม่มีใครเห็นอีกเหรอจ๊ะ ดูให้ดีครับนี่คือด้านหน้านี่คือด้านหลังฮะ พี่ชัยอนันต์บอกว่าลายเซ็นยังไม่ใช่ครับ พี่ชัยอนันต์บอกว่าลายเซ็นยังไม่ใช่ครับ เห็นไหมครับเลข2จุดนี้มันผิดกันเห็นไหมดูนะครับนี่เลขตัวเลขมันผิดตำแหน่งนี่เห็นไหม691กับ591 691กับ591เห็นไหมครับ1ใบแบบนี้สามารถแลกเงินได้ใบละ 3,000 ถึง 5,000 นะ1ใบแบบนี้นะครับแลกเงินได้ใบละ 3,000 บาทถึง 5,000 บาทใครมีแล้วอยากจะขายติดต่อผมมา ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่เพื่อนๆพี่ๆเรามาดูเหรียญ2บาทอันละแสนก่อน นี่คือเหรียญ2บาทเหรียญละแสนครับเราจะจากกันไปครับนี่คือเหรียญ2บาทเหรียญละ100,000จุดสังเกตดูให้เป็นปีพ.ศ. 2531 ก่อน จุดสังเกตดูให้เป็นปีพ.ศ. 2531 ดูให้ดีนะครับ2บาทแบบนี้แลกเงินได้100,000 บาท2บาทแบบนี้แลกเงินได้100,000 บาทใครมีเหรียญ2บาทรัชกาลที่9ปี31แบบนี้ หยิบเหรียญ2บาทของท่านขึ้นมาดูครับแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเผื่อคุณอาจจะแลกเงินแสนได้ เผื่อคุณจะนำเหรียญ2บาทแล้วมาแลกเงินแสนที่ผมได้ใครมีเหรียญ2บาทแบบนี้ พี่ๆจ๋ารบกวนกดเลข5แล้วกดหัวใจรัวๆ ใครมีเหรียญ2บาทแบบนี้นะครับรบกวนกดเลข5แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย2บาทแลก100,000ครับ2บาทแลก100,000ครับจุดสังเกตดูที่ปีพ.ศ. 2531 ครับ พี่เขาบอกว่าเสียงหายเสียงมาหรือยังครับ เสียงมาหรือยังฮะเสียงมาหรือยังครับ ดูครับ ใครมีกดเลข5แล้วกดหัวใจรัวๆมา2บาทแลกเงินแสนจ้ะ2บาทแลกเงินแสนจ้ะสวัสดีพี่จอนแก้วทองคำครับ ดูนะครับใครมีกดเลข5มา ระมัดระวังนะระมัดระวังนะครับหากคุณพบเจอเหรียญแบบนี้คุณสามารถเรานำมาขายเราได้ มีพี่จอนมีคนเดียวเองนะครับดูให้ดีครับเมื่อคุณหยิบเหรียญ2บาทของคุณขึ้นมาจุดแรกที่ผมให้คุณดูครับ ดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะเขียนว่างานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทยพ.ศ. 2531 เห็นไหม งานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทยปีพ.ศ. 2531 เมื่อคุณหยิบเหรียญ2บาทรุ่นนี้ของคุณขึ้นมาครับ แล้วคุณดูฮะเมื่อของคุณเป็นปี31แบบนี้ หากของคุณเป็นเหรียญแบบนี้ครับคุณนำมาขายแล้วได้เหรียญละแสนนะ เมื่อของคุณเป็นเหรียญแบบนี้ครับงานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทย2531แบบนี้รับซื้อเหรียญละแสนครับนี่คือเหรียญ2บาทรัชกาลที่9แบบขัดเงานะ อันนี้เขาเรียกว่าแบบขัดเงาหรือว่าแบบพ่นทรายนะครับ1เหรียญแบบนี้อันละแสน1เหรียญแบบนี้อันละแสนใครเจอเหรียญแบบนี้อย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปขูดอย่าไปขีดนะครับ2บาทคุณอาจจะแลกเงินแสนได้ มาใครไม่ซื้อผมซื้อร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาย่านรับซื้อขันทองเหลืองครับ รับซื้อขันถมทองรับซื้อแจกันครับรับซื้อกระโถนรับซื้อการน้ำชาครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามนี่เพื่อนๆพี่ๆใครมีติดต่อผมมานี่การน้ำชาแบบนี้ครับการน้ำชาแบบนี้มีแล้วมารับเงินสดได้เลยนะพระบูชาพระเหรียญพระเหรียญพระเก่าพระใหม่เรารับหมดเลยนะพระเหรียญพระเก่าพระใหม่เรารับหมดเลยนะครับใครมีแล้วอยากจะขายลองติดต่อเรามาฮะอ่ะอย่าลืมนะดูนะครับเหรียญ2 บาทแบบนี้ หากของท่านหยิบขึ้นมาแล้วมันเป็นขัดเงาแบบนี้ดูนะครับช่องว่างเนี่ยมีเงาเงาเห็นไหมเห็นนะ เงาเงานะครับแล้วพอพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งเห็นไหมรูปพ่อหลวงรัชกาลที่9เขาจะมีการพ่นทรายแล้วพื้นผิวจะขัดเงาแบบนี้นะครับเหรียญละ 100,000 บาทอย่าลืมครับใครมีก็ลองติดต่อเรามานี่เพื่อนๆพี่ดูเนี่ยเมื่อวานซื้อเนี่ยบ้านหนึ่งเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะนี่คือพระคำข้าวครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงอ่ะเวลามาทีจะมาทีละเยอะๆแบบเนี้ย เวลามาทีจะมาทีละเยอะๆแบบเนี้ยใครมีพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือว่ามีพระอย่างอื่นแล้วอยากจะขายลองติดต่อผมมานะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนี่คือพระกุครับนี่คือพระกุแล้วบอกเพื่อนๆพี่ๆนะแบบเนี้ยผมโคตรชอบเลย อุ้ยพัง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 มีแบบเนี้ยผมโคตรชอบเลยนะครับอายุเป็น100 ปีนะเนี่ยพังแล้วเนี่ยพี่ดูนะ พังแล้วเนี่ยสะกิดก็หลุดแล้วเนี่ยดูนะครับสะกิดก็หลุดแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องหลุดครับชิ้นเนี้ยเนี่ยดูดิสะกิดก็จะหลุดแล้วนะครับพี่ดูนะใครมีพระเก่าใครมีพระกุแบบนี้ผมรับเช่า พี่หลายๆท่านหรือว่าเด็กหลายๆท่านไม่รู้จักแล้วนะว่าพระรุ่นพวกเนี้ย มันคือพระอะไรแล้วมันขายได้ด้วยเหรอพี่บางท่านเจอแล้วทิ้งเลยนะคิดว่าเป็นเศษตะกั่วนะครับใครมีพระเครื่องแบบนี้ลองติดต่อเรามาครับเรามาดูนี่ครับก่อนจะจากกันไปฮะย้ำอีกหนึ่งรอบครับเหรียญ10 บาทรับซื้อ 185,000จริงหรือเปล่า เหรียญ10 บาท2เหรียญนี้รับซื้อ 185,000จริงหรือเปล่าพี่ที่ดูอยู่500ท่านไลค์รัวๆให้น้องคนละ10 ทีได้ป่ะ ไลค์รัวๆให้น้องคนละ10 ทีได้ป่ะอย่าลืมนะครับ หากใครรับซื้อผมเห็นเขาประกาศรับซื้อนะเหรียญนี้100,000เหรียญนี้75,000คุณนำไปขายเขาครับผมไม่ได้ประกาศรับซื้อคุณไม่ต้องติดต่อผมมาว่าผมรับซื้อเหรียญ10สมเด็จพระราชินีเนี่ยเหรียญละ170,000เหรียญละ180,000เนี่ยผมไม่ได้รับซื้อมันเป็นช่องของคนญี่ปุ่นนะครับมันเป็นช่องของคนญี่ปุ่นเนี่ยที่มาประกาศรับซื้อในราคาแบบนี้คุณดูเด็ ถ่ายรูปมันยังถ่ายไม่ชัดเลยแต่คนไทยเนี่ยมีความสามารถนะ คนไทยมีความสามารถในการสังเกตครับเห็นไหมรับซื้อเหรียญละ75,000รับซื้อเหรียญละ100,000ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้และมันไม่เป็นความจริงขอบพระคุณพี่จอนครับพี่จอนบอกว่ามันไม่จริงอะ ดูนะครับอ่ะพี่จ๋า FC ของน้อง ที่รู้แล้วครับ ว่าไอเหรียญ10 บาทที่ขายได้ 185,000 บาทไม่เป็นความจริงรบกวนพิมพ์คำว่าไม่จริงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย พิมพ์ยืนยันให้ผมหน่อยครับไม่จริงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับพี่จ๋าผมต้องการชี้แจงครับเดี๋ยวก็จะมีหลายๆท่านเนี่ย เข้ามาแบบเฮ้ยแบงค์มึงประกาศรับซื้อแล้วมึงไม่ซื้อมึงเอายอดวิวผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับที่ผมประกาศรับซื้อผมรับซื้อแน่นอน 185,000 เนี่ยไม่เป็นความจริงดูตามหน้าจอครับขึ้นให้แล้วฮะใครคิดว่าใครที่รู้แล้วครับ ว่าเหรียญ10 บาทที่รับซื้อ 185,000 บาทมันไม่เป็นความจริงรบกวนพิมพ์คำว่าไม่จริงนะครับตามหน้าจอแล้วกดไลค์รัวๆเพื่อยืนยันให้ผมหน่อยไม่มีเลยเหรอจ๊ะไม่มีใครเหรอมีพี่มอแม็กหนึ่งท่านครับมีอีกไหมครับมีสักสองท่านจะไปแล้วครับ พี่ช่วยกันหน่อยช่วยกันจรรโลงให้วงการเหรียญให้วงการของเก่าครับ มันอยู่คู่กับบ้านเราฮะเพราะของพวกนี้มันขายได้เราก็จะสามารถหาเงินได้ครับพี่เก่งบอกไม่จริงพี่ระดาวันบอกไม่จริงครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ร่วมรับชมครับพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระเครื่องพระบูชาคุณมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆพี่ๆส่งมายังไม่มีราคากราบขอประทานอภัยครับกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ฮะขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทั้ง 1,200 ท่านไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ